มาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวนะคะต่อเนื่องเลยนะคะทางพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะได้มีการเชิญพลเอกสายหยุดเกิดผลคณะรัฐบุคคลเข้าพบเมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็มีการตอบรับข้อเสนอที่ให้มีการพึ่งพระบารมีเพื่อคลายวิกฤตของบ้านเมืองค่ะโดยทางพลเอกเปรมนะคะขอให้คณะรัฐบุคคลร่างพระบรมราชโองการส่งกลับให้พลเอกเปรมเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าโดยเร็วค่ะ พลเอกสายหยุดเกิดผลอดีตผบ.สส.ในฐานะประธานคณะรัฐบุคคลเปิดเผยว่าวันนี้นะคะหลังจากคณะรัฐบุคคลได้แถลงการเรียกร้องให้รัฐบุรุษร่างพระบรมราชโองการเสนอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ลงพระปรมาภิไธยแก้ไขวิกฤตของบ้านเมืองนั้นเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาพลเอกเปรมได้โทรศัพท์มาเชิญตนไปพบและได้มีการพูดคุยถึงการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองที่มีผู้เสนอทางออกต่างๆ และในที่สุดพลเอกเปรมได้ขอให้คณะรัฐบุคคลร่างพระบรมราชโองการขึ้นมาเพื่อส่งกลับไปให้พลเอกเปรมพิจารณาตรวจก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าตามวาระโอกาสที่เห็นสมควรพลเอกสายหยุดกล่าวย้ำค่ะว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติตามที่ได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญและองค์กรหลักของบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารองค์กรศาลต่างก็ทำหน้าที่ภายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเมื่อรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามที่ปฏิญาณตนไว้จึงมีคำถามว่าสมควรที่จะทำอย่างไรจึงจะไม่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็จำเป็นต้องมีผู้ทำหน้าที่รับผิดชอบทูลเกล้าถวายพระบรมราชโองการเพื่อลงพระปรมาภิไธยที่เป็นไปในทางส่งเสริมพระบารมีตามทางที่ถูกที่ควรแต่ถ้ามีผลตรงกันข้ามผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนที่มีคนโต้แย้งว่าเป็นการรบกวนทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทนั้นคณะรัฐบุคคลเห็นว่าเป็นการส่งเสริมพระบารมีมากกว่าขณะที่องค์กรหลักไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้สถานการณ์รุนแรงอย่างนี้นั่นแหละที่จะเป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาท
ของท่านพลเอกเปรมเนี่ยขอให้เราร่าง ไปให้ท่าน แล้วท่านก็ไปพิจารณา แก้ไข เมื่อแก้ไขแล้วก็เป็นของท่าน ใช่ไหมถึงเป็นของท่านแล้วก็ยังไม่ได้เพราะว่าที่ท่านแก้ไขเนี่ยจะต้องทูลเกล้าขึ้นไปให้เป็นของในหลวง ใช่ไหมในหลวงทรงพระมหากษัตริย์แล้วจึงจะเปิดเผยได้ นี่มันเป็นอย่างนั้นแต่ผมบอกได้แต่หลักยังไงหลักก็คือหมายความว่าข้อเสนอของเราเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้พระบารมี แล้วก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ